ข้อ 6 เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะ อันนี้เฉลยอยู่กอไก่เลย ที่จริงแล้วครูก็คิดอยู่แล้วแหละว่าครูไม่เฉลยกอไก่ก็ขอไข่ เพราะว่าเศษส่วนมันมีหลายตัวมากนักเรียนอาจจะทำไม่ทัน ดังนั้น ข้อใดถูกต้องเนี่ยครูก็จะอยู่ช้อยประมาณกอไก่ขอไข่ เฉพาะรอบนี้นะคะ รอบปลายภาคไม่บอกนะ การเปรียบเทียบเศษส่วนในข้อใดถูกต้อง กอไก่ก่อน กอไก่ทำไมมันถูก นักเรียนก็มาดู อันแรกลบ4เศษ3ส่วน5อันนี้เป็นจำนวนคละที่ติดลบ ปกติแล้วถ้านักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วน นักเรียนจะเปลี่ยนเป็นเศษเกิน แต่สำหรับข้อนี้ครูไม่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นเศษเกิน แต่ให้เปลี่ยนเป็นจำนวนคละทั้งคู่เลย ซึ่งก็ตัวหลังเนี่ยมันยังไม่เป็นจำนวนคละ จากลบ25ส่วนด้วย15ถ้าเปลี่ยนเป็นจำนวนคละหนูจะได้เป็นลบ25ส่วนด้วย15 25ส่วนด้วย15นักเรียนต้องคิดในใจว่า15เท่าไรได้25 15 1เป็น15 15คูณ2เป็น30ซึ่งมันเกินดังนั้นได้แค่15คูณ1เป็น15หมายความว่าถ้าเป็นจำนวนคละจะได้เป็นเลข1ซึ่งหักไปแล้ว15อีกเท่าไรถึงจะได้25ก็อีก10ดังนั้นได้เศษ10ส่วนด้วย15และทีนี้เทียบกันเลยได้ไหมที่จริงแล้วก็เทียบได้เลยไม่ต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะเราได้ตัวหลังเป็นตัวนี้ ดูตัวหน้าสิตัวหน้าเป็นลบ4เศษ3ส่วน5ลบ4เศษ3ส่วนด้วย5กับลบ1เศษ10ส่วนด้วย15จะเห็นว่าพวกนี้มันไม่เต็ม ไอ้ตรงที่เป็นเศษมาเนี่ยไม่เต็มแสดงว่ายังไงก็ไม่ถึงลบ2ส่วนอันนี้ก็ไม่ถึงลบ5ครูก็จะดูแค่ตำแหน่งที่มันเป็นตัวเต็มเอามาเทียบกันลบ4กับลบ1ลบ4เป็นยังไงกับลบ1ติดลบมากๆค่ามันจะน้อยแสดงว่าลบ4น้อยกว่าลบ1ข้อแรกก็เลยถูกต้อง เวลาที่ครูถามว่าข้อใดถูกต้องและนักเรียนเจอคำตอบแล้วนักเรียนสามารถเลือกได้เลยถ้าหนูมั่นใจในการทดของตัวเองแต่ถ้าไม่มั่นใจลองดูข้ออื่นก่อนก็ได้ซึ่งข้อนี้มันเป็นข้อกอไก่ข้ออื่นครูไม่อธิบายนะ ต่อกันที่ข้อที่7ข้อที่7อันนี้ครูให้หารเศษส่วนก็ง่ายๆหลักการเหมือนกับตอนประถม คือนักเรียนต้อง เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกลับที่ไหนกลับที่ตัวหารนะคะอันนี้เรียกตัวหารตัวข้างหลัง ส่วนตัวข้างหน้าเป็นตัวตั้ง4ส่วนด้วย11ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเขียนเหมือนเดิมเป๊ะหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแสดงว่าหนูจะได้เป็น22ขึ้นมาด้านบน ส่วนได้1ลงไปข้างล่างติดลบยังอยู่เหมือนเดิม แล้วทีนี้ทำยังไง หลักการคูณเศษส่วนเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแต่ถ้าสามารถตัดทอนได้นักเรียนตัดทอนก่อนตัดทอนคืออะไร ตัดให้มันเหมือนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือว่ามองว่าตัวเลขด้านบนกับด้านล่าง ด้านบนกับด้านล่างเท่านั้นนะสามารถหารได้ไหม หารกัน11กับ22เนี่ยสามารถหารได้11 1เป็น11 11 2เป็น22แสดงว่านักเรียนจะเหลือตัวเลขแค่4คูณกับลบ2อย่าลืมติดลบนะแล้วก็หารด้วย1 4คูณกับลบ2หารด้วย1ที่จริงแล้วหารด้วย1เนี่ยไม่ได้สำคัญหารด้วย1ก็ได้ตัวเดิมนั่นแหละ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จะเป็น4คูณ2เป็น8มีติดลบด้วยตอบลบ8เพราะว่าลบคูณกับบวกเครื่องหมายต่างกันจะได้เป็นลบ จำไว้ดีๆเลย ต่อกันที่ข้อที่8นะคะข้อนี้ให้เขียนในรูปเศษส่วนอย่างต่ำครูให้ทศนิยมมาเป็นลบ 2.15 ถ้าจะเขียนในรูปเศษส่วนอย่างต่ำแสดงว่าก็แค่เปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนแล้วถ้ามันมีตัวหารลงทั้งเศษทั้งส่วน ก็จะตัดทอนต่อ ยังไงก็ลบ 2.15 อันนี้ที่จริงแล้วนักเรียนจะต้องมองช้อยก่อนด้วย มองยังไงก็ช้อยมันจะมีเลข2เป็นตัวข้างหน้าอยู่แล้วแสดงว่าตัวข้างหน้าเนี่ยที่คือโจทย์ข้อนี้มันเป็นจำนวน ทศนิยมที่มีตัวเลขข้างหน้าถ้าเปลี่ยนเป็นเศษส่วน มันจะกลายเป็นจำนวนคละ ผลสุดท้ายนะตอนแรกนักเรียนอาจจะบอกว่าเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนก็ได้อันนั้นก็ใช่ถ้าตามหลักการปกติเนี่ยไม่ได้มาดูช้อยเราก็ดูว่าไอ้ 2.15 เนี่ยมันทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง ซึ่งมันทศนิยมมีตัวเลขหลังจุดอยู่2ตัวคือเลข1กับเลข5 2ตัวคือ2ตำแหน่ง ถ้าเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนักเรียนจะได้เป็น215ส่วนด้วย100ส่วนเครื่องหมายลบเนี่ยคงไม่ค่อยพูดถึงนะสุดท้ายนักเรียนก็ตอบที่มีติดลบแค่นั้นเอง215ส่วนด้วย100ทำยังไงต่อเราต้องการเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำถามว่า215กับ100มันต่ำไหมก็ยังไม่ต่ำเพราะว่ามีตัวเลขที่หารทั้งคู่ลงตัวซึ่งมันก็คือเลข5 5 4เป็น20ได้20แล้วจาก21ดังนั้นเศษเป็น1แล้วก็เอาเลข5มาคิดต่อ5เท่าไหร่ได้15 5 3เป็น15ส่วนตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็เหมือนกันด้านบนตัดด้วยเลข5ก็คือหารด้วยเลข5ด้านล่างก็ต้องหารด้วยเลข5 5 2เป็น10 20แสดงว่านักเรียนจะได้เป็นลบ43ส่วนด้วย20อันนี้คือวิธีการตามปกติเลย ทีนี้นักเรียนก็มามอง choice ซึ่งมันไม่มีคำตอบที่เป็นลบ43ส่วนด้วย20แต่มีเป็นจำนวนคละอันนี้มันยังเป็นเศษเกินเนาะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนเศษเกินตัวนี้ให้เป็นจำนวนคละ ก็20เท่าไหร่ได้40 22เป็น40 23มันเกินมันจะได้60 22ได้40เศษยังเหลืออยู่อีก3แสดงว่าเศษ3ส่วนด้วย20เติมติดลบด้วยอันนี้ก็จะได้คำตอบเป็นข้อขอไข่ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ทำได้ไหมก็ได้นะ เราก็สามารถมองที่ 2.15 เนี่ย เรามองว่าเลข 2 มันเป็นตัวเต็มอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเศษมา ดังนั้นเวลาเปลี่ยนก็จะได้เป็น 2 เศษ 15 ส่วนด้วยทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ 100 เหมือนเดิม แต่อันนี้นักเรียนจะหารเลขด้วยเลขที่น้อยกว่าเนาะ ก็ 2 15 กับ101 สามารถตัดทอนกันได้ด้วยเลข 5 5 3 เป็น 15 5 2 เป็น 10 5 0 อย่างเงี้ย หนูก็จะได้เป็น 2 เศษ 3 ส่วนด้วย 20 ซึ่งข้อนี้มันก็มีติดลบด้วยก็เติมติดลบไป ก็ได้คำตอบเหมือนกัน แล้วแต่วิธีที่นักเรียนถนัดก็เลือกใช้ได้ ข้อที่ 9 3.16 แล้วก็มีจุดด้านบน 2 จุด ตัวนี้อ่านว่าอย่างไร คุณลองถามอีกห้องมาแล้ว หลายๆห้องไม่บอกห้องไหน เขาก็ตอบว่าจุด 2 จุดด้วยนะ ก็คือตอบงองูโดนหลอกเยอะมาก ซึ่งตอนครูสอนไปครูไม่ได้ให้อ่านว่าจุด 2 จุดจุด 1 จุดนะ ครูให้อ่านทั้งหมด 1 รอบก่อน แล้วก็อ่านอีกครั้งหนึ่งเฉพาะตัวที่ซ้ำ ข้อนี้ก็เลยอ่านว่า 3.16 16 ซ้ำ แบบนี้ แสดงว่าคำตอบมันอยู่ที่คอควาย อ่านทั้งหมด 1 รอบ แล้วก็อ่านใหม่เฉพาะตัวที่ซ้ำ แล้วก็พูดคำว่าซ้ำ สมมติว่าข้อนี้ครูเปลี่ยนตัวเลขเป็น 3.106 แบบนี้ หมายความว่าซ้ำตั้งแต่เลข 1 ไปจนถึงเลข 6 มันก็ซ้ำอยู่ 3 ตัว ดังนั้นเวลาที่นักเรียนอ่าน อ่านรอบหนึ่งเหมือนเดิม และอ่านรอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งคืออ่าน 106 อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นถ้าอ่านตัวนี้จะอ่านว่า 3.106 106 ซ้ำ ถ้าแปลล่ะ ตัวนี้ก็จะแปลว่า 3.106 106 106 จุดจุดจุด แบบเนี้ย ก็ตัวอย่างการแปลก็จะเป็นข้อที่ 10 นี่แหละ เฉลยมาเรียบร้อยคือกอไก่ ข้อนี้ 17.898 นักเรียนจะเห็นจุดอยู่บนหัวเลข 8 แบบนี้แสดงว่ามันซ้ำแค่ตัวเดียวก็คือเลข 8 ดังนั้นถ้าแปลออกมานักเรียนก็เป็น 17 เหมือนเดิม 89 ก็เหมือนเดิม และสิ่งที่ต้องซ้ำคือเลข 8 หนูก็เขียนเลข 8 ซ้ำมา 3 ครั้ง 8 8 8 ที่จริง 3 ตัวก็พอนะ แต่ว่าครูเขียนมาเกินเป็นไรไหมไม่เป็นนะลูก อันนี้ก็ 8 8 8 แล้วก็จุดที่จริงจุดอันนี้จะเขียนแค่ 3 จุด แต่ไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่